วันนี้มี case study โอ้โหมันซับซ้อนอย่างชีวิตนี่อ่านเรื่องนี้แล้วซับซ้อนมากทีเดียวแหละ แล้วมันทำให้เบื่อหน่ายทางสารวัตรจริงๆเลยเนี่ย อ่านเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย เรื่องจริงเนี่ย มักจะยิ่งกว่ายิ่งนิยายเนี่ย
ครับ
เนี่ยเรื่องจริงๆโอ้ซับซ้อนตั้งแต่มี case study มานี่อันนี้ซับซ้อนมากๆทีเดียว เรากำลังจะเล่าฝันในฝันให้ฟัง เกี่ยวเรื่อง case study นะจ๊ะ เจ้าตัวก็บอกว่าเอ่ยนามได้ทุกคนแล้วแต่หลวงพ่อจะเห็นสมควร เอาว่าครูไม่ใหญ่ไม่เอ่ยนามก็แล้วกันนะลูกนะเพราะเรื่องมันซับซ้อนน่ะ เดี๋ยวก็รู้ว่าเหตุผลไม่เอ่ยนามเนี่ยมัน ลูกเป็นผู้นำบุญชาว เชลแนม พาสาธุชนทั้งไทยและอังกฤษมาบูชาข้าวพระทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนตอน ตี 2 ถึงตี 5
สาธุ
ที่ลอนดอนไม่เคยขาดเลย ดูนะดูเขามีวิริยะอุตสาหะขนาดไหน ตี 2 ถึงตี 5เนี่ย เริ่มรู้จักวัดจากพระมหาวิรัตบัณฑิกันโตประมาณปี 41 สมัยที่ท่านมาอังกฤษ รูปเดียว ได้ร่วมสร้างบุญมาเรื่อยๆตั้งแต่องค์พระธรรมกายประจำตัวและก็ร่วมบูชาข้าวพระ ทุกต้นเดือนออกบอกบุญชวนคนมาวัดเป็นผู้นำบุญทำหน้าที่อย่างเต็มที่ แม้เจ้านายจะไม่เห็นด้วยจนกระทั่งต้องออกจากร้าน เพราะเจ้านายไม่ชอบวัดไม่ชอบวัดพระธรรมกาย แต่ก็ยังคงทำหน้าที่ไม่ขาด แม้เจ้านายจะไล่ออกแล้วก็ยังทำหน้าที่ไม่ขาดดูหัวใจ
โอ้
นักสร้างบารมีก็ยังทำหน้าที่จนกระทั่ง เจ้านายยอมแพ้เชิญกลับไปใหม่
โอ้สาธุ
คืนดีด้วยแล้วก็กลับมาทำบุญใหม่อีกครั้งนี่เห็นไหม้
โอ
นอกจากเป็นกัลยาณมิตรที่อังกฤษแล้วยังทำหน้าที่ถึงญาติมิตรที่เมืองไทยด้วย โดยชักชวนให้ลูกและญาติมิตรไปวัดเป็นประจำจนลูกชายเลิกติดยามาเข้าวัด แล้วก็บอกอะไรต่างๆอีกเยอะแยะ ผลการปฏิบัติธรรม หลังจากได้ฟังรายการฝันในฝันก็ทำให้ตรึกได้ง่ายมากทำการบ้านทั้งวันเลย เพราะจะเปิดเสียงท่านตลอดเวลาทำการบ้านครบทุกข้อไม่เคยขาด
สาธุ
มีมโนปณิธานว่าจะทำหน้าที่ผู้นำบุญ จะสร้างบารมีติดตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม จะร่วมสร้างวัดเจริญภาวนาศูนย์สาขาที่ลอนดอนให้สำเร็จ จะตั้งใจสร้างวัดศูนย์สาขาที่เมืองเชลแนม ประเทศอังกฤษ มีพี่สาวอยู่หนึ่งคน คุณแม่เสียชีวิตเมื่ออายุ67ปีเตียเสียชีวิต ปี06 สามีของพี่สาวลูก ซึ่งต่อมาก็เป็นสามีลูกด้วย แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้เป็นสามีของพี่สาวและลูก เพราะเป็นสามีของภรรยาน้อยคนที่สาม เตียเป็นคนดีประจำหมู่บ้าน ลูกเขยก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน สมัยนั้นก็ไม่มีการพนันหรืออบายมุขใดๆทั้งสิ้นทุกครัวเรือนรู้จักและเคารพเตี่ยมากแม้กระทั่งทุกวันนี้แต่ก็มีข้อเสียคือชอบตีกบตกปลาโดยคิดว่าไม่เป็นบาปเพราะนำมาทำอาหาร เคยต้มเหล้าเถื่อนขายท่านก็ดื่มเองด้วยเมาแล้วก็หลับไม่ก่อกวนใคร ภายหลังว่าเป็นเกษตรกร เตี่ยได้ร่วมกับเพื่อนเป็นหัวแรงใหญ่ในการสร้างวัดแห่งหนึ่งในหมู่บ้าน ชื่อวัดสะกวด ขณะก่อสร้างนั้นเพื่อนได้เสียชีวิต ต่อมาไม่กี่เดือนเตียก็ประสบอุบัติเหตุรถแทรกเตอร์คว่ำเสียชีวิตทันที ด้วยอายุ 35 ปี ทำให้กิตติศัพท์การตาย อย่างอนาถ ร่ำลือไปทั่วว่าคนดีเนี่ยยิ่งทำดีมากๆยิ่งตายเร็ว ไม่จริงนะลูกนะไม่เกี่ยวกัน จะทำดีและทำชั่วเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็อายุยืนบางทีก็ตายเร็วแล้วแต่วิบากกรรมที่ทำมา เราจะไปพูดกันว่าคนดียิ่งทำดีมากมากยิ่งตายเร็วไม่ใช่นะจ๊ะ ต่อมาแม่ก็แต่งงานใหม่กับพ่อเลี้ยง เมื่อ07พ่อเลี้ยงใจร้ายเป็นหัวหน้าการพนัน สอนคนในหมู่บ้านในหัดเล่นการพนันและดื่มเหล้าและก็มัวเมาจนกลายเป็นอาชีพเสริมของชาวบ้าน แม่ของลูกเองก็เลิกขายขนมหันมาทำอาชีพนี้เช่นกันปัจจุบันนี้เลิกหมดแล้วหลังจากที่ลูกเริ่มเข้าวัดปฏิบัติธรรม พ่อเลี้ยงลูกถูกลอบฆ่า โดยลวงให้ดื่มน้ำกรด เพราะเป็นนักเลง ตายขณะไปอยู่กับภรรยาคนใหม่ และก่อนไปก็ยังทิ้งลูกสาวที่เกิดกับแม่ และเขาก็ไม่มีอาชีพอะไร มีแฟนกับผู้ชายอีก อย่างน้อยหลายคนจนมีลูกอีก4 คนต่างพ่อกันหมด มาให้แม่ต้องเลี้ยงดู แม่เพิ่งจะเดินได้หลังจากป่วยมาด้วยขาลีบ ยังต้องมารับภาระเลี้ยงดูลูก ของลูกสาว ที่เกิดกับพ่อเลี้ยงใจร้าย หลังจากเตี่ยเสียชีวิตแล้ว ลูกก็กำพร้าเตี่ยตั้งแต่อายุ6 ขวบ น้องชายคนเล็กก็ป่วยและตาย ความอบอุ่นขาดหายไปทันที จนลูกและน้องชายคนรองก็ถูกพรากจากอกแม่มาอยู่ที่อยุธยา ตอนลูกอายุได้9 ขวบ ชีวิตรันทดจริงๆน้องชาย7 ขวบอยู่กับอา คุณอาและคุณย่าซึ่งใจร้ายและไม่เคยคิดถึงหัวอกเด็กใช้แต่อารมณ์ถูกซ้อมเป็นประจำ ตอนนั้นลูกคล้ายๆก็อยู่ในนรกจนได้วางแผนหนีกับพี่สาว ซึ่งมาอยู่กับอาและย่าตั้งแต่แบบเบาะ ส่วนน้องชายหนีไปก่อนหน้านั้นแล้ว เพราะทนมือทนไม้ไม่ไหว
ครับ
เห็นไหมชีวิตจริงมันยิ่งกว่านิยาย
ครับ
การหนีบางครั้งก็ไม่สำเร็จ เขาจับได้กลับมาถูกซ้อมอีกอาซ้อมอีก ทารุณอีกต่างหาก แต่ว่าต่อมาพี่สาวหนีสำเร็จ ส่วนตัวลูกเองตัวลูกเองหนีไม่รอด จึงต้องถูกทรมาน ถูกซ้อมเดี่ยวที่นี่ต่อไป โชคดีที่เตี่ยของลูกมาเข้าฝันคุณอา ให้ส่งเสียให้เรียนจนลูกเรียนจบวิทยาลัยครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ประตูน้ำพระอินทร์เมื่อปี 19หลังจากเรียนจบก็ตั้งใจว่าจะเป็นครูที่โคราช อยู่กับลุง พี่ชายของเตี่ยใจดีมากๆผิดกับอาเลย แต่แล้วพี่สาวที่เคยหนีไปได้ พี่สาวของลูก ก็ชวนไปอยู่ด้วยที่ระนอง ซึ่งตอนนั้นพี่สาวแต่งงานแล้ว โดยให้เหตุผลว่าจะได้ไม่ลำบากลุงอีกจนลูกตายใจไปอยู่ด้วย แต่แล้วก็เป็นแผนการของพี่สาวของลูก ที่จะเอาลูกไปเป็นภรรยาของสามี ในขณะที่ลูกตั้งท้องพี่สาวก็หลบหนีไป โดยมีเหตุผลคือธุรกิจล้มเหลว และญาติมิตรก็เข้าใจว่าลูกมาแย่งสามีพี่สาว พี่สาวจึงหนีไปทำให้ลูกต้องรับภาระและรับผิดแต่ผู้เดียวโดยไม่ปริปากบอกใครเพราะรักพี่สาวมา มีพี่สาวนี่ก็แปลกดีนะ หลอกน้องสาวให้ไปเป็นภรรยาของสามีตัว สามีเลี้ยงด้วยหมัดและเขา เขาขึ้นหัวข้ออย่างนี้ไตเติ้ล ลูกอยู่อย่างทรมานแม้ว่าจะตั้งท้องอ่อนๆสามีก็ทารุณลูกทั้งร่างกายคำพูดและจิตใจ แต่ถึงกระนั้นก็มีลูกด้วยกัน2 คน ลูกเคยคิดที่จะฆ่าตัวตาย ทั้งๆที่ท้องลูกชายอยู่ โดยกินยาฆ่าแมลง ได้ดื่ม และกินยาลงไปมากๆแต่ก็ไม่ตาย เลยต้องทรมานอีกต่อไป ต่อมาลูกวางแผนตามพี่สาวกลับได้สำเร็จคือไปตามพี่สาวกลับมาได้สำเร็จ และลูกก็หนีแทน ลูกหนีอยู่หลายรอบ จนครั้งสุดท้ายหนีจากโรงพยาบาลทั้งที่มีรอยเย็บแผลที่ใบหน้า ลูกหนีมาอยู่กับญาติในกรุงเทพ มาขายขนม ตั้งตื่นแต่เช้ามืด ทำขนมไปขายตามถนนโดยมีลูก2 คนเดินตาม เหนื่อยหามรุ่งหามค่ำ ขายทุกอย่างทั้งขนมข้าวเหนียวไก่ย่างทั้งกลางวันกลางคืน จนบ่อยครั้งที่คิดน้อยใจจะไปมีอาชีพเป็นผู้หญิงไม่ดี แต่รักลูกทั้งสองและชื่อเสียงวงตระกูลเลยไม่ทำ ถูกพรากลูก หัวข้อขึ้นอย่างนั้น พี่สาวลูกและสามีก็ยังคงตามหาลูกต่อไป จนตามมาเจอครั้งสุดท้าย เขาก็ได้ขโมยลูกสาวและลูกชายทั้งสองกลับระนอง พรากแม่และลูกให้จากกัน ตอนนั้นลูกชายอายุได้เพียง18 เดือน ส่วนตัวลูกเองนั้นอายุได้25 ปีโอ้25 ปีมีประสบการณ์ขนาดนี้ เสียใจมากแทบเสียสติเป็นบ้า ต่อมาก็ตั้งเนื้อตั้งตัวระหกระเหินจนสามารถตั้งร้านอาหารได้ลุ่มๆดอนๆเริ่มศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้ มาแต่งงานกับคนอังกฤษ จนตัดสินใจมาอยู่กับคนอังกฤษตอนอายุ38 ปี ลูกไปทำกรรมอะไรมา ต้องร่อนเร่พเนจรลำบาก อดมื้อกินมื้อ และพลัดพรากจากพ่อแม่ของตัวและลูกของตัวตลอดชีวิตเลยเจ้าค่ะ ทำไมต้องแวดล้อมไปด้วยคนภัยคนพาล คนคิดแต่จะเอาเปรียบ ไม่ทราบว่าเตี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนทำกรรมอะไรมาและจะช่วยเตี่ยได้อย่างไรเจ้าคะ ไม่ทราบว่าพ่อเลี้ยง ตายแล้วไปอยู่ไหนเนี่ย แล้วพ่อเลี้ยง กับแม่และลูกทำกรรมอะไรร่วมกันมา จะหนีกรรมนี้แบบไม่ต้องเจอกันอีกได้อย่างไร นี่ลูกอธิษฐานไม่เจอนะ สามีกับพี่สาวและลูก ทำกรรมอะไรร่วมกันมาจึงต้องมาจองล้างจองผลาญกันจะหลบหนีกันได้อย่างไรจึงจะไม่ต้องมาเจอกันอีก คุณอาน่ะเป็นคู่อาฆาตอะไรกับลูก ทำไมต้องมาเลี้ยงดูลูกแต่ก็ทรมานและซ้อมลูกมาตลอด สงสารจังเลยลูกเอ้ยสงสารจัง เรามาดูกันแล้วกัน คือมันหลายๆชาติมารวมกันนะจ๊ะ ในอดีตนั้นน่ะ ไปมีสามีคือไปเป็นภรรยาของสามี ที่เคยมีภรรยามาก่อน แต่ภรรยาเก่าเขาเสียชีวิต แล้วมีลูกติดมา2 คน เข้าใจตรงนี้ไหมจ๊ะ
เข้าใจครับ
และอยู่ด้วยกันมาก็มีลูกใหม่ด้วยกัน พื้นฐานในชาตินั้นน่ะ เป็นคนโหดร้ายเจ้าอารมณ์น่ะ เกิดมีความรังเกียจลูกติด ก็แกล้งต่างๆนานา เช่น เวลาสามีไม่อยู่ก็จะเฆี่ยนตีดุด่าว่ากล่าวทุกอย่าง ส่วนสามีก็มักจะเข้าข้างลูกใหม่ เวลาเด็กทะเลาะกันเนี่ยลูกเก่ากับลูกใหม่จะเข้าข้าง ลูกใหม่ ส่วนตัวเองก็เกลี้ยกล่อมกับลูกเก่ามาก จนเด็กทนไม่ได้เลยหนีไปทั้งสองคน แล้วก็ ตัวเองก็จะอารมณ์ ไม่ค่อยจะได้ทำทาน จึงส่งผลมาในชาตินี้ในวัยเยาว์น่ะลำบาก บวกกับกรรมไม่ที่ไปทารุณเด็กนั่นน่ะ แล้วเด็กมันหนีไปเนี่ย ชีวิตในชาตินี้จริงระหกระเหินพอเข้าใจไหมจ๊ะเนี่ย
เข้าใจครับ
ส่วนคุณอาของลูกนั่น ที่คอย ทรมานซ้อม อยู่เรื่อยๆนั่นแหละก็คือ อดีตลูกที่ติดสามีจากชาตินั้นแหละ ได้จองกรรมจองเวรแค้นกันมานะทันไหม
ทันครับ
เดี๋ยวมันซ้อนกันอีกหลายชาติแต่มันจะซ้อนอันนี้มันยากที่สุดเลยเนี่ย ที่แวดล้อมด้วยคนพาล เพราะตัวเองก็มีเชื้อพาลหมายถึงชาติในอดีตเนี่ยแล้วมันติดมา มีในสมัยหนึ่ง เกิดเป็นผู้ชายเนี่ย นี่อีกชาติละ แล้วก็ทำแสบเอาไว้เยอะทีเดียวทั้งสุรานารีการพนันเอาหมดทุกอย่าง อยู่ในหมู่เพื่อนที่เป็นนักเลงหัวไม้เป็นต้น ผสมกับกรรมที่ทำไว้กับลูกติดสามีมารวมกัน ก็เลยเจอสิ่งแวดล้อมที่มีแต่คนพาล ส่วนเตียตายใหม่ๆก็เป็นสัมภเวสี ร่อนเล่อยู่แถวนั้น ไม่ไปลงอบายเพราะบุญตั้งใจสร้างวัด ตอนนี้ ได้แสวงหาที่เกิดได้แล้วเกิดมาเป็นมนุษย์ มากลับเนื้อกลับตัวกันใหม่ พ่อเลี้ยงตายไปแล้วน่ะ ก็ถูกฆ่าตายน่ะ ไปตกนรกขุมหกขุมการพนัน สุราการพนันเป็นหลักทรมานมากเลยตอนนี้ พ่อเลี้ยงที่ทรมานตัว ตามไม่ทันนะจะอ่านได้ช้า เคยเป็นเพื่อนเก่าสมัยเป็นนักเลงด้วยกันในชาติที่เป็นผู้ชายเนี่ยมันซ้อนกันเนี่ย และต่างก็ทำแสบด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ไปลงนรกมารอบหนึ่งแล้วเนี่ย ทั้งคู่เลยนี่ขึ้นมาใช้เศษกรรม ส่วนตัวเองในตอนนี้เนี่ยไอ้กรรมเจ้าชู้ ก็มาทำให้เกิดเป็นผู้หญิง และมีเชื้อพาลด้วยนะพาลด้วยกันกับ พ่อเลี้ยงคืออดีตเพื่อนเก่าอะมาเจอในชาตินี้ไง บวกกับกรรมที่ทำเอาไว้กับลูกเลี้ยงในชาติที่เป็นผู้หญิงแล้วมันสับสนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับ
เลยทำให้เจอกัน พอเจอกันแล้วก็เลยลุยกันนั่นแหละ เข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจครับ
แต่เดิมตัวเองกับพี่สาวอามาตอนนี้ เกิดเป็นผู้ชายเป็นพี่น้องกัน พี่สาวก็ไปเป็นพี่ชายตัวก็เป็นน้องชาย สามีคนปัจจุบันนี้ เคยเกิดเป็นผู้หญิง สับสนไหมเนี่ยเป็นเมียของพี่สาว แต่พี่สาวชาตินั้นก็เจ้าชู้มีเมียหลายคน ก็จะไปอยู่กับคนโน้นคนนี้เนี่ย ก็ทำให้เมียในชาตินั้นเหงาว้าเหว พอว้าเหวก็ มาแหววกับน้องชาย น้องชายก็เลยรับเซ้งต่อมา แล้วก็อยู่ด้วยกันมาเนี่ย แม้แต่เซ้งต่อกันมาก็ตามเนี่ย ก็ชั่วคราว ไอ้เชื้อพาในตัวของตัว ก็บันดาลให้อยากจะมีเมียใหม่ ก็หาเรื่องทะเลาะกดขี่ข่มเหงกับ ภรรยาในชาตินั้น เพื่อจะไปมีเมียใหม่ไงกรรมเวรเลยผูกกันเลยต้องมาเจอกันชาตินี้แต่กลับตาลปัตรภรรยาเก่ากลับมาเป็นสามีในชาตินี้
ครับ
สามีทั้งสองในชาตินั้นกลับมาเป็นภรรยา คนโตกับคนเล็ก
ครับ
อย่างนี้เคลียร์ไหม
เคลียร์ครับ
เข้าใจป่ะเจ้าเนี่ย
ทานครับ
ถ้าจะให้หมดกรรมก็ต้องหมดกิเลส หมดกิเลสก็หมดกรรมหมดกรรมก็หมดวิบาก คือไปเป็นพระอรหันต์ แต่ว่ามันลำบากมันยากในชาตินี้เนี่ย เอางี้แล้วกันถ้าอยากจะหนีกรรมทั้งๆที่ยังไม่หมดกิเลสแล้วก็ ต้องไม่คบคนพาล ต้องสร้างบุญให้เยอะๆทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาและอธิษฐานจิตนะลูกนะ
ครับ
แล้วชีวิตจะสดใส จะเจอแต่คนดีที่เป็นบัณฑิตไม่เจอคนพาล เพราะว่าเราไม่มีเชื้อพาล
ครับ
พอเข้าใจไหมจ๊ะ?